ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Trend แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจ สำหรับใครที่สนใจข่าวสารเกี่ยวกับขีปนาวุธและระบบอาวุธสมัยใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Trend ไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธใต้น้ำที่มีพลังทำลายล้างสูงจากประเทศจีน ที่มีชื่อว่า SLBM JL-2 หรือ Julang สอง ซึ่งถือเป็นขีปนาวุธติดตั้งบนเรือดำน้ำที่ได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง และถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ขีปนาวุธ SLBM JL-2 เป็นขีปนาวุธนำวิถีชนิดยิงจากเรือดำน้ำ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ ด้วยระยะยิงไกลมากกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายหัว ทำให้มันกลายเป็นอาวุธสำคัญสำหรับกองทัพเรือจีนในการสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศมหาอำนาจอื่นๆ SLBM JL-2 ถูกพัฒนาขึ้นมาจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง JL หนึ่ง โดยมีการเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในด้านพิสัยการยิง ความแม่นยำและจำนวนหัวรบที่สามารถติดตั้งได้ โดย JL สอง สามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้สูงสุดถึง สามถึงแปด หัวรบ ซึ่งแต่ละหัวรบมีพลังทำลายล้างรุนแรงมากพอที่จะทำลายเมืองขนาดใหญ่ได้ทันที ขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการติดตั้งบนเรือดำน้ำชั้น Type ศูนย์เก้าสี่ หรือจินคลาส ซึ่งเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของจีน โดยเรือดำน้ำเหล่านี้สามารถบรรทุกขีปนาวุธ JL สอง ได้มากถึง สิบสอง ลูกต่อหนึ่งลำเพิ่มความสามารถในการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ในรูปแบบที่ยากต่อการตรวจจับ ในด้านเทคโนโลยี SLBM JL สอง มาพร้อมระบบนำวิถีที่พัฒนาขึ้นใหม่ โดยมีความแม่นยำสูงและสามารถทะลวงผ่านระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูได้ โดยหัวรบของมันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดในระดับแมคสิบหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้การสกัดกั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก ขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้เชื้อเพลิงแข็ง สอง หรือ สาม ขั้นตอน โดยออกแบบมาเพื่อความสะดวกในการติดตั้งและใช้งานบนเรือดำน้ำ นอกจากนี้ยังสามารถยิงได้จากใต้น้ำที่ระดับความลึกที่กำหนด ทำให้ไม่ต้องโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำ ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสรอดจากการตรวจจับของข้าศึก สำหรับราคาของขีปนาวุธ SLBM JL สอง ในปี สองพันยี่สิบห้า นั้นข้อมูลที่เปิดเผยอย่างไม่เป็นทางการคาดว่าราคาต่อหนึ่งลูกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทต่อหนึ่งลูก โดยราคานี้รวมค่าผลิตและระบบนำวิถีขั้นสูง ซึ่งถือเป็นราคาที่สูงมากแต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับศักยภาพในการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ แม้ขีปนาวุธ SLBM JL สอง จะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในสงครามทั่วไป แต่มีบทบาทสำคัญมากในการสร้างความมั่นคงทางทหารของจีน เพราะถือเป็นอาวุธสำหรับการป้องกันตัวระดับสูงสุด โดยเฉพาะในกรณีที่เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจ ในแง่มุมด้านยุทธศาสตร์ขีปนาวุธรุ่นนี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพเรือจีนในการรักษาผลประโยชน์ของประเทศ ทั้งในทะเลจีนใต้และพื้นที่อื่นๆที่มีข้อพิพาทโดยการมีอาวุธชนิดนี้ติดตั้งอยู่บนเรือดำน้ำ ทำให้กองทัพจีนมีขีดความสามารถในการโจมตีตอบโต้ได้จากทุกจุดในโลก สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ JL สอง ยังเป็นก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธติดตั้งบนเรือดำน้ำ ที่สามารถต่อยอดไปสู่ขีปนาวุธรุ่นถัดไปอย่าง JL สาม ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาในอนาคต โดยมีรายงานว่ารุ่นถัดไปจะมีพิสัยยิงไกลกว่านี้และพลังทำลายล้างมากขึ้นไปอีกขั้น ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของขีปนาวุธใต้น้ำ SLBM JL สอง ที่ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธยุทธศาสตร์ที่น่าจับตามองที่สุดของจีนในปี สองพันยี่สิบห้า หากเพื่อนๆสนใจข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเทคโนโลยีอื่นๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Trend ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คำอธิบายวิดีโอ ขีปนาวุธ SLBM JL สอง ถือเป็นขีปนาวุธติดตั้งบนเรือดำน้ำที่ทรงพลังของจีนปี สองพันยี่สิบห้า มาดูกันว่าความน่ากลัวของมันมีอะไรบ้าง พร้อม